สวัสดีครับอุโมงค์ยักษ์อะไรเนี่ยเขาทำเขามี คุณนัท ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เชิญฮะเชิญ
ครับ จะเล่าเรื่องน้ำท่วม เมื่อปี54อะครับ แล้วก็
โอ้โห
ที่บ้านผมเนี่ยอยู่ตำบลลาดนิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี น้ำไม่ท่วมนะครับ
เออ
เมื่อปี54อ่ะ แล้วตอนเนี้ยเขากำลังทำเหมือนปี54เลยครับ คือเขาปิดล้อมหมดเลยครับ
คือ
ทั้งตำบลลาดนิยม ปิดตรงคลองละครคลองพญาบรรลือคลองขุนศรี
อืม
แล้วเขาก็ท่อพญานาคไปดูดออกครับ
อืมอืม
นี่ครับ มีตำบลเดียวครับที่ไม่ท่วมมาปี54จังหวัดนนท์
อืม
นอกนั้นท่วมหมดครับ
ครับผม ก็คือเอาน้ำจากที่มันควรจะท่วมของเราด้วยไปให้คนอื่นเขาหมด
ถูกต้องครับ ฝั่งปทุมตรงคลองละครเนี่ย ฝั่งลาดหลุมแก้วเนี่ย น้ำมิดเลยครับ
ครับ
แต่ฝั่ง ตำบลลาดนิยมอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ของอำเภอไทรน้อยเนี่ย
ครับ
โรงงานแถวนั้นนะครับเขาออกตังกัน
แค่
เขาลงขันกันได้300-400
อ๋อ
ล้านอ่ะ
อ่า
แล้วเขาก็เฝ้าเนี่ย ตอนนี้ซึ่งขณะนี้กำลังทำแบบนั้นอีก เนี่ยเพิ่งปิดวิทย์โอ้โหเนี่ยตอนนี้วิทย์กัน
ข้างๆนี่เป็นยังไงบ้างไอ้ที่ไม่ใช่ตำบลคุณน่ะ
ก็มิด
ข้างๆเนี่ยครับ
สิครับมิด รถเนี่ยวิ่งรถผมไปวิ่งเนี่ย หลังคาผมอะต่ำกว่าคันที่เขากั้นอีก
อ๋อ
เขาไปขุดดินจากนามาครับ
อืม
แล้วเขาใช้10 ล้อขนมาแล้วก็เอามิโครเป็นร้อยๆคันเลยเฝ้าไว้
อ๋อ
พอคันตรงไหนพังเนี่ย เขาก็เอารถ10 ล้อมาใส่อีก
ครับ
แล้วเขาก็ตั้งท่อดูดไปร้อยๆตัวเมื่อก่อน แต่ตอนนี้เขาใช้ท่อพญานาค
ครับ
ทำเป็นท่อพญานาค แล้วก็ตาม ตรงลำคลองเนี่ย เขาเอาผ้าใบ ปิด แล้วเอาเสาเข็มตอก ตลอดคลองเลยตรงสะพานน่ะ
ครับครับอ่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจมันก็
ไม่ เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่า ซึ่งปีนี้ผมว่า
แตกต่าง
มันคล้ายปี54แล้ว ที่ตำบลผมเนี่ย
อืม
เขาก็ต้องทำแล้วเขาก็ทำนากันปกติครับ
ครับ
ไอ
อ่ะได้เรื่องแล้วรู้เรื่องแล้วโอเครับทราบรับทราบ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับ